กุญแจสัญญาณกันขโมยสีทอง เกรด AAA+ รุ่น Gold Top ใช้ได้สารพัดล็อก โดดเด่นด้วยเสียงเตือนที่ดังถึง 110 เดซิเบล วัสดุเหล็กแข็งอย่างดี ตัดไม่ขาด กันน้ำ กันแดด ด้านบนจะมีช่องลำโพงที่ทำให้เกิดเสียง ส่วนด้านล่างจะเป็นที่ไขกุญแจ พร้อมแถมกุญแจให้อีก 3 ดอก ตรงที่ไขจะมีทั้งหมด 3 คำสั่ง คือรูปลำโพง Off และ On อย่าง On จะเป็นการปลดล็อกสายยูคล้องกุญแจออก ส่วนที่เป็นรูปลำโพงคือใช้ระบบมีเสียงสัญญาณการขโมย ส่วน Off ด้านล่างคือใช้แบบปิดเสียง ซึ่งถ้าเราเปิดใช้รูปลำโพง จะมีเสียงเตือนขึ้นเพื่อเป็นสัญญาณว่าเปิดใช้แล้ว หากมีผู้ไม่หวังดีพยายามที่จะงัดหรือตัดกุญแจ ครั้งแรกจะมีเพียงเสียงเตือนสั้นๆ แต่เมื่อมีการขยับเขยื้อนครั้งที่ 2 สัญญาณจะดังขึ้นทันที ซื้อไปใช้มั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้แน่นอน